ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ สาวไหนคะเนาะ เร็วไปเร็วพี่เดือนนี่
เช็คอินหรือยัง
ไปเลย
ได้
มันมีเพลงแมงสาบยังไม่กล้าใช้ค่ะ
เขาหน่อยอุตส่าห์ส่งมา ใช้เขาหน่อย
ตัวมันใหญ่อย่างนี้เลยอ่ะ
เก้าเก้าจำนะ
ทำไมหนูตกเป็นจำเลย
ปันมา
มีใจช่างปันมา
แกโยจดเธอแล้วเรียนมาจด
มีใจช่าง
ปัน
หยุดหยุดได้ช่างปันมา
แกโย
แกโย
แล้วก็วิ่งไปเลย
ไม่ได้ไปภูเก็ตใช่ไหม ไม่ได้ไปภูเก็ตใช่ไหม งั้นเรามารับขาหน่อย กลับ ฮะ ขากลับตอนเย็น พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ตอนเย็น
โอเค
สวยทุกวันเลยอ่ะ ไปทุกวัน
เที่ยวทะเลบ่อย
กระเป๋าเราไปด้วยกันแต่ว่าเดี๋ยว
กางเกงสวย
แฟนคลับซื้อให้
ใช่ไง
คนก็บอกว่าเราจะ
ไม่แก้
ไม่กล้าช็อต
ยังไม่ได้ยืด หนึ่งสองคืออย่างนี้เลยนะ ยกมายกมาไม่ตังไป นานแล้วด้วยแต่เขาไม่เติม ส่งแม่ บังคับแม่กันนี้
เราดูรูปขากลับนะ อันนี้เบาอยู่เราดูรูปขากลับ
ไม่อยู่เฉยๆไม่ผ่าน
ออกมาก่อน เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
น่ารักจริงๆเลย
เออ เยี่ยมไปเลย สวยมาก
ใครพูดแค่นี้เสร็จแล้ว แค่นี้เสร็จแล้ว
กางเกงเสื้อถูกต้องมาก
อะไรเนี่ย ไลฟ์ไลฟ์
ไลฟ์อยู่
มีนะ
สวยไหมคะ
เราก็ต้องถ่ายเป็นของเรา
ออกมาหน่อยเออ
Power bank ติดตัวที่เครื่องบิน กรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่สายการบินเพื่อทำการเช็คอิน ขอบคุณค่ะ
ซูมไม่ได้
ไปทางไหนภูเก็ตไปงานอำลาตำแหน่งที่เทียค่ะ
Thailand Airlines. Spare lithium batteries or power banks are not allowed to be loaded in checked-in baggage. Passengers who need to carry them on board, please inform the airline representative
ไปไหนอ่ะ
at the check-in counter.
เอาน้องจอกมาอยู่
มาแล้วมาแล้ว
จอเลยนะจอ
มาแล้ววิ่งมาแล้ว มาแล้ว
ขอซูมนะ
ได้ได้
ทำก็ได้ทำมา
อันนี้
ต้องกลับไปหาพี่ทีมเลยเขาจะดู พี่ทีมบอกว่าไม่ไหวเยอะเกิน หลายคนโคตรดูแลไม่ไหว
เอ้าเอ้าโอ้ยโอ้ย อ่า สวย ไม่ไหนออกไปตรงนู้น อ่าปาปา
รักไหนแล้ว
ขโมย
ยังเจี๊ยบ
ของแน็กสวยยังเลย
เอาไปขายได้ไหมช่วงนี้จน
ใจดี
มันกี่บาทก็มาอยู่นะเพราะว่าหนูไม่ได้ซื้อเองเอาแว่นได้ไหมล่ะ
มิสแกรนด์มิสแกรนด์
แท้หรือปลอม
ฮอลลีวูด
ว่าน่าจะขายได้แหละ
For Thailand.
แหวนแหวนได้ไหม
ไทยแลนด์
นั่นไง เอาเอาแล้วอุ้ยเหมือนกันเลย เหมือนกันเลยอันนี้เขานัด
พี่ถือให้หนูก่อน
เกม
โอ๊ย
ไปแล้วเหรอ
มาถึงก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
มาถึงก่อนเพื่อนเลยอ่ะ
เพื่อนอย่างเงี้ยรีบไปอ่ะ
อันนี้เขานับเขานับเวลามาแล้ว
ซิล
You know
อ่า อ่ามีนานี่นา ฉัตรอมรชัย
บ๊ายบายนะ
เที่ยวให้สนุกนะ
เรามาดูกันว่าใครจะวิ่ง
เดินทางปลอดภัยนะ เดินทางปลอดภัยนะ อ่ะเอาไปเลย
บ๊ายบายนะคะ
พี่มีน
ไปไปภูเก็ตด้วยกันเลย
Singer or uh,
บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย
อุ้ยโทษ
พี่มีนาฝากไปคิดดูเนี่ย
บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาที่วางโทรศัพท์มาให้ ในรถอ่ะสองอันอ่ะ อันนึงเอาให้แม่ด้วยนะเลือกเองนะ
หนู
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะยินดีที่ได้พบค่ะ สวัสดีค่ะ
โดนโดนนะ